สวัสดีค่ะ ก็ต่อจากวงจรที่แล้วนะคะ ในวงจรนี้เราจะมาใส่ RL เข้าไปนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ หยิบอุปกรณ์นะคะ เราจะใช้ resistor นะคะ เราจะใช้ resistor ที่ขนาด 0.01 นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการต่อวงจรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หยิบตัวสโคปขึ้นมานะคะ เพื่อศึกษาลูกคลื่นของกระแสนะคะ Channel A นะคะ เราจะวัดไปที่ Supply นะคะขั้วลบก็ไปวัดที่ Supply เหมือนกัน ส่วน Channel A เนี่ยเราจะวัดคอม R2 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกเพื่อที่เราจะศึกษานะคะ ก็กด play กด reverse ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดูง่ายขึ้น เราจะปรับ Channel A ตรงนี้ไปที่ 200 นะคะ ตรงนี้ปรับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ก็ กด stop ก่อนนะคะ แล้วมาทำการเปลี่ยนสีที่ Channel B Apply นะคะ แล้วก็โอเค หลังจากนั้นลอง นะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนสีตรงนี้ เราจะปรับไปที่ 5 นะคะ ทีนี้ก็ทำการกด stop นะคะ ทีนี้นะคะค่าที่ได้ก็ จะประมาณนี้นะคะ เราจะได้กระแสประมาณ ถ้าเราต้องการที่จะอยากหากระแสเนี่ย ก็ให้ทำการเอาโวลต์นะคะ ที่ได้ไปหารกับโอห์ม ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เราจะทำการใส่ L เข้าไปนะคะ เรากดออกตรงนี้ก่อน เพราะว่า โหลดในอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะใช้เป็น RL L เนี่ยก็คือคุณสมบัติในการเหนี่ยวนำนะคะ ก็คือ R อนุกรมกับ L ค่ะ L ก็คือ inductor นะคะ ทีนี้เราจะไปหยิบอุปกรณ์มาใช้กัน เราจะบีบ inductor มานะคะ เราจะใช้ค่านี้เลยนะคะ กดโค้ดนะคะ หลังจากนั้นก็ โรเตทนะคะ เพื่อให้ต่อวงจรได้ ทำการขยับ ให้ใส่เข้าไปได้นะคะ ทีนี้ก็ลองกดรันดูนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยน L1 นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นที่ 2,000 นะคะ เราก็กดโอเค ทีนี้ก็มาลองกดรันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดับเบิลคลิกเพื่อแสดงค่าของ scope นะคะ เรามากด stop เพื่อดูค่ากันนะคะ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าค่า L มันสูงขึ้นนะคะ จะทำให้จุดจบของกระแสตรงนี้มันเลยออกไปนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนสายของสโคปกันนะคะ ก็ทำการลบก่อนนะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะเป็น A เนี่ย เราจะไปวัดค่อมที่ R1 L1 นะคะ ส่วน Channel B เนี่ย เราจะวัดค่อมที่ R2 ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้น ลองมากดรันกันดูนะคะ ก็ stop เพื่อดู ลูกคลื่นนะคะ เราทำการขยายตรงนี้ได้นะคะ เพื่อ ขยายสเกลตรงนี้นะคะ เพื่อให้อ่านค่าดูง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า แรงดันซีกลบตรงนี้นะคะ ที่ปรากฏขึ้นเพราะว่า L อะค่ะ ก็คือจะทำให้กระแส มันไหลต่อเนื่องได้ไปนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ